ฮ่าพอแล้วสำหรับการเป็นหัวหน้าที่แสนดีแม่สมองนก
โอ้เขาพูดถูก ฉันไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลย ตอนนี้ออเลตที่นี่ของฉันก็ไม่ชอบฉันรถลากก็หายเพราะฉันคนเดียว
ไม่เป็นไร ตอนแรกพวกเขาชอบการเป็นโอเลทีนนี่ และที่แน่ๆ พวกเขาโกรธในนินจาด้วย
งั้น ไม่แน่พวกเขาอาจยังช่วยเรา แต่ต้องช่วยเราทำงานให้เสร็จ ไม่ใช่ช่วยฉันเล่นสนุก ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว หยุดนะไนท์นินจาคือรถลากมานะ
ไม่มีทางมันเป็นของฉันแล้ว เหมือนนินจาลีน่าพวกนี้ พวกเขาจะไม่มีวันเชื่อฟังเธอ
นินจาลิโน่ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ ฉันไม่ใช่หัวหน้าพวกเธอ ฉันแค่อยากให้พวกเธอช่วย
โอ้บูฮูอย่ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ไม่ต้องไปสนใจเธอ ฉันเป็นหัวหน้าแก อะไร เกิดอะไรขึ้น เร็วหนักเกินไป ทุกคนโดดออกไป ไป จะกลัวอะไรเล่า แกเป็นนินจานะ ไม่มีอะไรหรอก โดดเร็ว
แย่แล้ว เขาบอกให้พวกนั้นโดด เราต้องไปช่วยเขา ได้แล้ว นี่ โอเคยัง ระวังหน่อย ฉันขับยานอยู่ ขนกนั่นนั่นน้ำแข็งเพิ่ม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 
น้ำแข็งสองก้อนอยู่บนถนน ก้อนน้ำแข็งน้อยๆ โอ้ มันช่างยันเหลือหลาย
เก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 โก้ฉันมามามีแผนแล้ว
วิฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันมีพแผนที่ดีกว่า
อสรพิษตัวลื่น ถ้าฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรก และใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Lizard Grip ถึงเวลาใช้แผนฉันแล้ว พวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ำแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุด พร้อมจะเล่นพินบอลน้ำแข็งหรือยัง
เฮ้ยแผนของแกโก้อาจจะได้ผลก็ได้ แล้วเข้าไปชนน้ำแข็งกัน
ฮะ ไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉัน ตอนนี้ฉันเหลือแค่ทางเดียวเอง ฉันจะให้โรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไง Super Lizard Grip ค่ะ สวัสดีโรมิโอด้วย Super Lizard Grip ฉันอยู่บนน้ำแข็งได้ดีกว่านายแล้วไหลเลื่อนน้ำแข็งของฉันสร้างโดยอัจฉริยะคือฉันดังนั้นไม่มีทางที่พวกสมองบ้องตื้นอย่างพวกนายจะชนะมันได้ มาดูกัน เอาเลยเกโก้
เอาเลยเก็ก
จับฉันไม่ได้หรอก ซูเปอร์เกโก้มาสเตอร์ ฮ่า มา เสร็จฉันโรมิโอ เย้ เย้
การพรางตัวก็ดีเก็กโก้แต่เราทุกคนต้องอยู่ในเก็กโก้โมบิลมันถึงจะ work มันอยู่ไหน
เอ่อตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันก็จะได้ไข่เน่ากองใหม่แล้ว พี เจ อี
ฉันไม่รู้นะว่าจะรับกลิ่นเหม็นได้อีกแค่ไหน
โรมิโอไม่ได้กลิ่นมันเพราะเขาอยู่ในแลบ
และฉันอยากให้เราอยู่ในเก็กโก้โมบิล
เร็วเข้าเกโก้พาเราไปเถอะ
แต่เราไม่ต้องใช้มันเพราะว่า
เกโก้เธอทำอะไรเนี่ยแย่แล้วไข่เหม็นของโรมิโอพร้อมแล้ว
ฉันคิดอะไรออกแล้ว
อะไรแล้วมันจะหยุดไข่เหม็นได้ยังไง
อย่างนี้ไง
ว้าว
ไม่ต้องห่วงฉันจะเป่ากลิ่นเหม็นไปไกลๆด้วยซูเปอร์เกโก้มาสเตอร์เมกาวา อ่าเป็นเบ้าที่ perfect เหม็นได้เลยอ่ะอิว หอม
โอ้เกโก้
รู้แล้วฉันยิ่งแย่กว่าอีก
เราต้องล้างตัวนายด้วย water jet จากเกโก้โมบิล
ไม่บอกเราหรอกว่ามันอยู่ไหนเธอไม่ได้ทำมันหายจริงๆหรอกใช่ไหม
ฉันฉันรู้มันอยู่ไหนมันแค่ มันแค่ ฉันรู้ว่าจะหยุดโรมิโอได้ยังไง ถึงเวลาที่เขาต้องกังวลเรื่องหยิบไข่แล้วถ้าเจอไข่ไดโนเสาร์ยักษ์นี่เป็นไข่ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นเลยเครื่องทำไข่เน่าทำให้มันเหม็นสุดๆได้
เกโก้หยุดโยนไข่นั่นไม่ได้นะ
ฉันจะไม่โยนหรอกแต่เขาจะถอยถ้าคิดว่าฉันจะโยน <laughs> อย่างนั้นเจ้าจิ้งเหลน perfect ฮะมันแมน ว้าว โอ้
แคทบอยถ้าโรมิโอพยายามข้ามไปเธอใช้ Super Cat Speed หนีขึ้นไปแล้วไปกันเขาทางนั้น
พอดีได้ตัวแน่
รู้ไหมถ้าฉันมี Cat Car ฉันอาจกันเขาด้วยคลื่นเสียงแคทลอ
แคทบอยไม่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ปุ่มสีเขียวอาจเป็นสีฟ้า ไม่ใช่ปุ่มนี้ โอ้ ทีนี้ก็เหลือแค่ปุ่มสีแดงนี่ต้องเป็นปุ่มนี้แน่ๆฮะ อืม
พีเจแม็กซ์อีกแล้วเหรอ ฉันชักเริ่มเบื่อแล้วสิ
อย่ารีบร้อนโรมิโอ
มีใครบางคนต้องเย็นลงหน่อย
ว้าว ว้าว
โอเคหรือเปล่า
ฉันโอเคแต่เขาทำขนนกฉันเปียกหมดเลยทำหนีไปแล้วด้วย
เกิดอะไรขึ้น
เธอไม่อยู่ช่วยเราอีกแล้วนั่นแหละที่เกิดขึ้น
โอ้ฉันฉัน
อย่าโทษฉันนะถ้าแคทข้าของเธอโดนทุบน่ะ
แคทค่าของฉัน
โอ้พีเจแมสตัวน้อยรถจักรยานตัวน้อยของเขาพร้อมจะกินก้อนขนกันหรือยัง
ห้ามใครทำร้ายเพื่อนฉันมอบ Super Cat Jump
เอ้ยคอยดูนะเจ้าเด็กแว้นแคทโล
ลบ
อ้าไม่ เอ๊ะพอกันที่พีเจตัวแสบรถของพวกแกไม่มีอะไรดีเท่าสิ่งประดิษฐ์ของฉันหรอกเดี๋ยวฉันจะทุบมันให้หมดเลย เยี่ยมมากเลยแคทบอยนายช่วยพวกเราไว้
ไม่ไม่ไม่
ฮะทีนี้ฉันก็กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้ว รู้นะคะว่าสร้างเมฆเพิ่ม แล้วก็เอามันใส่แทง แคทบอยช่วยเราด้วย
ฉันจะต้องทำได้ฉันเกลียดการเปียกแต่ไม่เกลียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวังถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Cat Speed ฉันมาแล้ว พีเจแมส เร็วกว่าสายฟ้าว้าวแคทบอยผู้น่าทึ่งวิ่งใต้ก้อนเมฆว้าวทำให้พวกก้อนเมฆมันตามเขามา
อะไร เดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะ
ถ้าฉันจะต้องเปียกลูน่าเกิลเธอต้องเปียกด้วย
อ้าวฉันเปียกเลย
เออ เออ โอ้
อ้าว
ฮะ
หยุด หยุด
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่
จ้าฮึบ เย่เออได้แล้วทีนี้ฉันต้องใช้นี่ย้อนกลับ
เฮ้ย
ใช่มันได้ผล
โอ้
ว้าว เกโก้เร็วช่วยฉันกำจัดเมฆในแท้งที
จัดให้แคทบอย ซูเปอร์เกโกมาโซ เราทำได้เมฆมันหายไปหมดแล้ว
และเรารักษาแสงแดดไว้ได้
เอาคืนมานะ
ไม่ เออ
เออ อยู่ห่างๆเขาเลยเขาเป็นของฉัน
ว้าว ว้าว
มานี่ ว้าวโอ้ ว้าว
แล้วทุกคนเราต้องพาคาเมลอนกลับไปนอน ว้าว ว้าว
ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว โอ้ รู้แล้วนำเข้าด้วยจมูกสิคาเมลอนมักเดินตามกลิ่นของอร่อยจำได้ไหม
คุกกี้ Super Cat Speed
คุกกี้ yes เสร็จฉันแกเป็นหุ่นกระบอกของฉัน ไม่เธอเป็นของฉัน
อืม
หยุดนะ ไม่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  สำเร็จแล้ว
เย้ คาเมลอนอยู่ไหนกัน
ไม่นะ
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
งั้นขอให้คนที่เก่งที่สุดชนะพวกนายดูท่าบินของฉันซะก่อน
นี่แต่ดูฉันนี่ Super Lizard Grip
พวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับ Super Cat Jump
เฮ้ เฮ้ไม่ยุติธรรม
นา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 ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
ได้เวลาปล่อยแม่ออกจากถุง Super Cat Speed
Super Gekko Muscle
เฮ้ยแบบนั้นไม่ยุติธรรมนะ Super Cat Jump นี่แหละวิธีชนะท่าซูเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้ว
ไม่มีทางท่าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชนะ
แต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชนะอีกแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้เลย ฉันคือโอเล็ตผู้ชนะฮะ เกโก้ แคทบอย แคทบอย เฮ้แย่แล้วลูน่าเกินจากพวกเขาโอ้ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาแล้วก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ย ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ทีมเอชนะเห็นไหมพีเจแพสว่าชีปะขาวของฉันเอาของมาส่งเร็วแค่ไหน
เฮ้ยลูน่าเกิลชีปะขาวนะเก่งแต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่จะเอาของเล่นที่ใหญ่ที่สุดมายังทีเล็กยักษ์ตัวนั้นได้
อะไรง่ายจะตายฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมา ไม่
ได้ละเกโก้
อะไร ไม่นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไนต์นินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเกโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทางเฮ้ยใช่แลกเถอะ ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เย้
ได้เวลาเป่าเค้กซะแล้วสิ ฮะนั่นมันเสียงอะไรนะ
อย่าลืมนะใครเข้าก่อน
ฉันชนะ ฉันชนะ
โอ้ไอพวกพีเจมุดหัวทำอะไร เดี๋ยวนั่นมันเกมปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย
เร็วเข้าอีกรอบหนึ่ง ตราบใดที่เรายังร่วมมือกันอยู่ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ฮึมท่าเต้นนี้โอเค แต่มันไม่ตลกถ้าไม่มีแคปบอยตัวจิ๋ว เฮ้ยฉันน่าจะย่อพวกนินจาลิโน่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มไหน
นายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหว
ฉันยกไหว
ไม่ไหว
ฉันไหวพวกนายหมดเวลาแล้ว
สงสัยย่อส่วนมาสวายร้าย
โย่ยตัวกระพือปีกนั่นเลย
จับเจ้าจิ้งเหลนด้วยนินจาลิโน่
ช่วยด้วย
เตรียมตัวโดนย่อส่วนได้พีเจแม็กซ์
ว้าว อ้าว
ว้าว เอาไอ
ว้าว <laughs> มีอะไรบางอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ
ทำอะไรน่ะ
<laughs> อ่ะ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 
เย้ วู้ฮู้ฉันตัวโตอีกแล้ว อ้าว เออ ว้าว ซุปเปอร์เกโก้บัสเซิล เย้
นินจาลีโน่เอาเครื่องย่อส่วนมา
อาอา อา อาโอเลตคุมเครื่องที เขาคงรู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง
เว้นแต่การเห็นเขาเสียใจไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลยนึกว่ามันจะยุติธรรมซะอีก
แต่มันเป็นความผิดทั้งสองครั้ง
ใช่มันไม่ถูกเลย นายนินจาฉันฉันขอโทษนะเราอาจซ่อมมันได้
ไม่เธอทำมันพังแล้วตอนนี้ฉันจะพังศิลปะของคนอื่นให้หมดเลย พอแล้วนินจาลีโน่
ฉันรู้นี่เป็นความผิดฉันแต่รูปปั้นเธอยังดูดีอยู่เลย
ใช่มันเหมือนนายมากๆเลยแบบไม่มีมือ
ใช่นายต้องใส่ใจกับมันมากๆถึงจะสวยอย่างนี้
ช่างมันเถอะตอนนี้มันมีประโยชน์แค่อย่างเดียวใช้ทำลายพิพิธภัณฑ์ดันให้ล้อมนินจาลีโน่
ไม่นินจาลิโน่อย่าทำแบบนั้น จับฉันไว้เกโก้
ซุปเปอร์เกโก้มัสเซิล
นินจาลีโน่ทำให้รูปปั้นหนักขึ้นกว่านี้อีก
ฉันจัดการเอง
ไอ้ยะ ฉันซ่อมมันได้ลูกปั้นของฉันพังแต่ฉันยังรักษางานศิลปะของคนอื่นกับของไนต์นินจาได้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว ฉันจัดการไนต์นินจาเองเธอเข้าไปเก็บงานศิลปะข้างใน
Super Cat Speed
เฮ้ย เฮ้ยเธอจะทำอะไรกับมือของฉัน
นายจะให้ฉันยืมได้ไหมล่ะแบบว่าขอมือเธอหน่อยเข้าใจไหม
โอ้
ยับยับ
รับไม่ไหวแล้วล่าหน้า Super Super Cat Muscle
โอ้
อ้าววิ่งวิ่ง
หยุดนะเจ้าแมวบ้า
ได้เวลาเข้าไปแล้ว
เจ้าเชิมเดี๋ยวก็ฉลอกเว้นแต่มันจะเป็นกลลวงใช่จริงๆด้วย
ว้าวว้าว
โอเลต
ไม่ต้องห่วงฉันโอเค
ฮึฉันเบื่อแล้วที่ได้เสียง พี เจ แมส แค่เสียงเดียวฉันจะเอาทั้งสามเสียงเลย
แย่แล้วเสียงฉันกำลังหายไป
เขาเอาเสียงเราไปด้วย
นี่แปลว่าชาลีและโรมิโอได้เสียงเราทุกคนเลยเหรอ
มันเป็นเพราะว่าเขาเก่งสุดๆ
แต่เราไม่เก่งพอไม่มีเสียงแล้วเราก็ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเขาไม่ได้และมันพอเก็กโก้ไม่เอาเสียงเขาคืนมาตอนที่เขาทำได้
อาร์ โอ เอ็ม อี โอ โรมิโอ โอ้ไงนะเก็กโก้โอ้ คิดว่าถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเหรอ ฝันไปเถอะเจ้าจิ้งเหลนบ้องตื้น มาฮ่าฮ่าฮ่านึกถึงสิ่งชั่วร้ายที่ฉันใช้เสียงพวกนี้ทำได้สิทุกคนจะโทษพวก พี เจ เพส โอ้นี่มันล้ำเลิศกว่าที่ฉันคิดไว้อีก ฮะทำไมหยุดล่ะ เครื่องยนต์อาจมีอะไรผิดปกติ
แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผน และเพื่อให้มัน work ฉันคงจะต้องรอ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เย้
ฮะ
ฉันรู้พวกนายอยู่ในนั้น พีเจแมส แต่ไม่นานหรอก
ว้าว
เร็วมีแผนอะไรโอเลต
และจะหยุดรถไฟนี่ถาวร และพวกเราจะต้องร่วมมือกัน แคทบอยเธอโดดขึ้นไปจับกิ่งไม้เอาไว้ เก็กโก้เธอคลานไปใกล้ๆแท็กเกอร์แวกเกอร์
ได้เลยโอเลต
จากนั้นก็ตาฉัน ฉันจะโยนกิ่งไม้ไปให้ และเธอก็ช่วยมาเสียบแท็กเกอร์แวกเกอร์และหยุดรางซะ ไม่มีราง รถไฟนี่ก็ตามแลบโรมิโอไม่ทันแน่
แพเนียมโอเลตต้องได้ผลแน่ๆ
ตราบใดที่ฉันรอ ให้พวกเธอทำหน้าที่ไปก่อนเลย
ไป
ไป
พีเจแมส
พีเจแมส
ฮะ
อุ๊ยจำเอาไว้โอเลตอย่ารีบแต่เธอแคทบอย ฉันจะแบบว่า รอ
เฮ้ยอะ
โอเคแท็กเกอร์แว็กเกอร์เพิ่มล้างเพิ่มล้าง
ฮืออืออ่ะ Super Cat Jump ฮืออ่ะ เออ
โอเค ทีนี้ตาฉัน ค่อยเป็น ค่อยไป
เยี่ยมมากโอเลต
ฮะหยุดนะเจ้าพวกพีเจเพส
ใส่ไปแล้วโรมิโอ เกโก้เสียบเจ้าแท็กเกอร์แวกเกอร์เลย
ไม่ น่าจะใช้ได้ไปทางซ้ายนิดหน่อยและฉันพร้อมที่จะเริ่มยิงพระจันทร์แล้ว
ผมตื่นเต้นจังเจ้านาย
ปิดมันซะ
โรมิโอเราจะให้โอกาสสุดท้ายกับนายในการคืนกล้องโทรทัศน์
สัญญาณผู้บุกรุก สัญญาณผู้บุกรุก
ขอบใจฉันรู้แล้วเจ้านี่มันคาเมเลียนไม่ใช่หรอกเหรอเสียดายแกมาช้าไปดูนะฉันจะแกะสลักหน้าสวยๆของฉันลงบนดวงจันทร์ซูเปอร์เกโก้มาเซลว้าว อะไรเนี่ยแค่ฉันกับซูเปอร์เกโก้มาเซล ฮ่าฮ่าฮ่าฮะฉันมีแลบกระโดดได้กับโรบ็อตไม่มีทางที่หน้ากากจิ๋วหลิวอย่างพวกแกจะหยุดฉันได้แกสู้ไม่ได้หรอก
นายพูดถูกการล่อนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนของฉันส่วนที่สองคือกองหนุนของฉันแบบนี้คิดไม่ถึงละเซ่
แกร่วมมือกับลูน่าเกิลเหรอ
เธออยากจะหยุดนายพอๆกับพวกเรา
อย่ายุ่งกับพระจันทร์ของฉันนะโรมิโอมันของฉันไม่มีทาง
ดูเหมือนถึงเวลาส่วนที่สามของแผนแล้วลูน่าเกิล
งั้นได้เลยกระบวนท่าจักรจี หยุดนะหยุดเธอที่โรบ็อต ฮะไม่มีใครหนีลูน่าบีมของฉันได้แม้แต่แกโรบอท
รับทราบแล้ว
ชีปะขาวลูน่าเกิร์ลโรมิโอและโรบอทกำลังนัวเนียกันตอนนี้ก็ขั้นต่อไปของแผน Super Gekko Muscle ได้แล้ว ฉันเล็งเลเซอร์ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีกล้องโทรทัศน์โอเคหมดเวลาหัวเราะแล้วชิวชิวชีปะขาว เฮ้ยมองทางนี้หน่อยสิเจ้าแหลบกระโดดไปเอากล้องมาเดี๋ยวนี้โรบอท ใส่ไปแล้วล่ะโรบอท Super Cat Speed เสร็จ
คำนวณไม่ได้คำนวณไม่ได้อู้
เป็นไปไม่ได้มันจบแล้วโรมิโอ
โอ้ คอนเสิร์ต ไม่ อ้า
ว้าวนายชวน Super Gekko Camouflage ของฉันซะเพี้ยนเลย
อะไร
เออไม่เป็นไร เก็กโก้ก็เป็นแฟนคลับนายนะ
ไงไงเจ้าจิ้งเหลนดิสโก้ นี่แหละที่ pop star อย่างฉันอยากให้มีอยู่ในโชว์มันจะช่วยการร้องของฉัน pop star pop star pop star เฮ้ยทุกคนไปไหนกันหมด โอ้ เร็วเข้านินจาลิโน่ไปลองอีกห้องกัน
ค่อยยังชั่ว
ฉันขอโทษ ฉันไม่เคยกลัว แต่พอฉันคิดถึงการอยู่ต่อหน้าทุกคนในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
ไม่ต้องห่วงแคทบอยแต่เอาไงต่อ
คอนเสิร์ตคงต้องยกเลิก
เดี๋ยว ฉันได้ไอเดียแล้ว
ว้าวนี่เป็นฉันมากขึ้นเริ่มการแสดงได้
โอเค ถ้าฉันมัดเครื่องดนตรีกับปลายเชือกข้างนี้ โอเลตก็เอาปลายเชือกอีกข้างหนึ่งไปให้นายที่เพดานได้
เดี๋ยวคามิเลียนฉันดึงมันขึ้นไปได้ด้วย Super Lizard Grip
ฉันเป็นสุดยอด pop star
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็น pop star และจะเล่นคอนเสิร์ตที่ดีกว่านี้บนเวทีพรุ่งนี้
เราเหรอ บนเวทีเหรอ
มัดเครื่องดนตรีทั้งหมดหรือยัง
เออ มัดแล้วล่ะ
งั้นฉันจะให้เก็กโก้ดึงขึ้นไป
โอ้โอ้
โอ้ <laughs> โอ้ เยี่ยม ฉันแค่เอามันลง ช้าๆ
ยอดไปเลย นึกแล้วว่านายต้องคุ้นเคยกับมัน เห็นไหม นายแค่ต้องลองแค่นั้นเอง
ใช่ ชีปะขาว ปล่อยฉันนะเจ้า พีเจเพชร
มันจบแล้วลูน่าเกิล
ใช่เราได้ลูน่าบอร์ดของเธอเธอขโมยของขวัญอีกไม่ได้แล้ว ไม่ยุติธรรมฉันไม่เคยมีคริสต์มาสจริงๆเลยฉันก็จะต้องอยู่คนเดียว
อะไรแปลว่าตอนคริสต์มาสเธออยู่คนเดียวเหรอ
แต่แบบนั้นมันเศร้าออก
เฮ้เธอไม่ใช้คริสต์มาสอีฟที่เหลือกับเราล่ะ
กับพวกนาย
ใช่เราต้องเอาของขวัญพวกนี้กับของตกแต่งกลับไปคืนเธอช่วยได้นะ
จากนั้นเราจะมีคริสต์มาสร่วมกันเธอจะว่าไง
โอเค คิดว่านะ
งั้นขึ้นมาเราจะไปพิทักษ์คริสต์มาสกัน เย้ ทีนี้ก็กล่องสุดท้าย
ยอดไปเลยและเธอก็เริ่มขี่ลูน่าบอร์ดเก่งขึ้นแล้วนะเกโก้
ขอบใจตอนนี้ฉันคุ้นกับมันแล้วฉันรักมันเธอช่วยเราได้เยอะลูน่าเกิร์ลเธอเอากระดานกับแม่เหล็กคืนไปได้
โอเค แต่สงสัยฉันคงต้องไปแล้ว คริสต์มาสจบจริงๆแล้วสำหรับฉัน
ไม่ต้องห่วงเรายังไม่ไปไหนมีอีกที่หนึ่งที่เราต้องไปก่อน